อะไรดีนะฮะ
ว้าย
ผมแกล้งเล่นผมแกล้งเล่นไม่คือเปลี่ยนลุคบ้างครับเปลี่ยนลุคบ้างครับเพราะว่าตอนนี้ละครเราก็ปิดไปแล้วนะครับผมก็เลยแบบ
ค่ะ
มันเป็นช่วงที่แบบไม่มีงานแบบละครต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็เลยโอเคไว้เปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยครับ
คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะกับลุคนี้ของเรา
อ่า
ก็มีคนชอบเยอะนะฮะมีคนเห็นแล้วก็ชอบเยอะนะฮะผมก็เลยเริ่มติดใจแล้ว
ยังไงเราจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนเป็นทรงแบดๆขึ้นหรอหรือว่ายังไง
เออ
ก็ เอาความจริงถ้าสมมติมันมีโปรเจกต์ที่แบบเราสามารถไว้หนวดไว้เคราแบบนี้ได้ผมก็สนใจนะฮะมันก็น่าลองทำดูอะไรเงี้ยครับ
เหมือนช่วงนี้เราแบบว่าทำอะไรที่แบบว้าวซ่าเยอะนะ
ช่วงนี้เหรอฮะ
ทั้งลุคทั้งแบบภาพเซ็กซี่อะไรของเราอย่างเงี้ย
เออจะเสิร์ฟกันไปถึงไหนคะ
<laughs> ก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมมันก็โอเคมันก็น่าลองน่าทำนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะฮะ มันรู้สึกแบบ เหงาเหงาก็เลยหาอะไรทำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
เห็นคอมเมนต์มั้งไหมคะเวลาคนเข้าไปคอมเมนต์เราเวลาเราปล่อยภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสงกรานต์สาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับ อ๋อเห็นครับเห็นครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
หลายๆคอมเมนต์ก็ ช็อตเหมือนกันฮะบางที
อาทิเช่น
เขาชอบยังไงบ้างคะ
อาทิมีอาทิไหมคะ
ช็อตยังไงคะ
อาทิเช่นขอจับหรือว่า <laughs> หรืออะไรประมาณนั้น
จับได้ไหมล่ะ
อาจจะเป็นจับแขน
เออ
อาจจะเป็นจับอะไรพวกนี้
มีขอ save รูปไว้บ้างไหมคะ
ผมไม่รู้ครับว่าเขา save ไว้หรือเปล่า
เออ
<laughs> แต่ว่าอาจจะมี direct ด้วยบางทีใช่ครับแต่ว่า direct ก็อาจจะแบบลึกลึกหน่อยอะไรเงี้ย
เออส่วนตัวมีกลัวไหมพอเราเริ่มมีการโชว์มากขึ้นมีคนมาเตาะเริ่มเตาะแบบที่แรงขึ้น
มีจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยผมก็เลยไว้หนวดเอาไว้ต้อนรับ
อะไรอย่างเงี้ย โอ้
อย่าเล่นกับระบบนะคะ
อย่าท้าทายระบบนะคะ
ระบบแรงนะคะ
อย่านะคะ
ผมแกล้งนะครับว่าไม่ความจริงคือ เขาไม่ได้มาถึงตัวเรานะครับเขาแค่แบบโอเคมีในโซเชียลมีอะไรเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ
ค่ะ
โอเคเราค่อนข้างที่จะสบายเราเพราะเราไม่ได้ซีเรียสในโซเชียลมากอยู่แล้วครับผมใช่
แต่ว่าเราก็มีการเตรียมตัวในการตั้งรับคอมเมนต์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับเราก็อันไหนที่เราสามารถแบบ สามารถเล่นสามารถแกล้งได้เราก็แกล้งกลับได้อะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่มันแบบค่อนข้างที่จะเกินไปเราก็โอเคเราปล่อยผ่านดีกว่าอะไรเงี้ย
สาวๆเข้ามาเยอะไหมคะ
เข้ามาทำอะไรครับ
เฮ้ยเข้ามา
เอ้ยพูดคุย
มา
จีบเข้ามา
อะไรหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาทาน
กดหัวใจอะไรอย่างนี้
มาทำความรู้จักเออ
ก๋วยเตี๋ยวมาเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
อ๋อ ก็มีคนทักเข้ามาบ้างครับผมแล้วก็ถ้าจะเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวก็ยินดีครับเชิญที่ร้านได้ครับป้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
เอออันไหนแซ่บกว่ากันคะระหว่างพ่อค้ากับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะฮะ
เออรสเด็ดเลยไหมคะ
แต่ช่วงนี้ พ่อค้าก็เริ่มแซ่บขึ้นนิดนึง
เออเล่นกับระบบมากวันนี้
เป็นไงบ้างธุรกิจ
เอาตอนนี้ดีมากครับดีมากครับต้องขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆในวงการครับคือแบบทุกคนช่วยไปรีวิวช่วยไปลงกันแล้วแบบกระแสตอบรับดีมากครับตอนนี้คือเราเพิ่มโต๊ะแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่มคนแล้วนะฮะก็ยังแทบจะไม่ทันช่วงเที่ยงช่วงอะไรที่แบบพีคๆอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับก็
ค่ะ
แต่เราก็พยายามปรับให้ระบบลงตัวให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย
มีคนในวงการไปทานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอาดวงดาว
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยที่เป็นไวรัลเลยพี่อ้ำ
พี่อ้ำด้วยใช่ครับ
อย่างไรบ้างคะเมนูโปรดของพี่อ้ำไม่ใส่ผักใช่ไหมคะ
ผมรับออเดอร์มาเยอะมากเหมือนกันนะฮะแต่วันนั้นเจอพี่อ้ำแล้วผมโหแบบ
เขาสั่งยังไงพี่บิ๊กเขาสั่งยังไง
พี่อ้ำนะฮะ ไม่ใส่ผักไม่กินผักนะฮะขอแซ่บๆด้วยนะครับผมไม่ใส่หมูแดงนะฮะแต่พี่อ้ำกินง่ายๆนะ
เออ อ่า เออ เออ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมโดนด่าแล้วเนี่ย
เส้น เอาเส้นไหมคะเอาเส้นไหมคะ
รับเส้นได้ครับรับเส้นได้ครับ
เอาเส้น ในจานนะของพี่อ้ำมีอะไรบ้างคะน้ำซุปเส้น
ค่อนข้างที่จะ ขาวๆ <laughs> ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าอร่อยแต่อร่อยใช่ครับแต่ไม่แต่พี่อ้ำน่ารักมากนะครับรีวิวให้เยอะมากแล้วก็มีคนตามจากพี่อ้ำคือแบบเยอะมากเลยใช่ครับ
แต่วันนั้นอาการเกรงก็คือเกรงจริงนะคะรับออเดอร์ของพี่อ้ำ
แกล้งกันครับผมพี่อ้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไปช่วยน้องแล้วก็ สั่งกลับบ้านเยอะมากด้วยนะฮะไปฝากคุณพ่อฝากคุณแม่แล้วก็ฝากที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เห็นว่า จะหาวันมาทานอีกนะครับล่าสุดใช่ครับ
อย่างนี้รายได้มันเขาเรียกนะกอบโกยได้เยอะไหมคะใน part ของธุรกิจ
อูฟูอูฟู
ค่อนข้างดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากครับ
แต่ข่าวว่าสาขาสองกำลังจะมาแล้ว
อาจจะยังไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่แต่
เลยเหรอ
ก็มีความคิดอยู่บ้างครับเพราะว่าถ้ามันดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีสาขา2สาขา3อะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าเราก็ต้องแน่นอนว่า สาขาแรกเราต้องทำระบบให้โอเคก่อนแล้วก็รักษามาตรฐานให้ได้ดีก่อนอะไรเงี้ย
เรื่องงานก็โอเคเรื่องธุรกิจก็โอเคแล้วเรื่องหัวใจโอเคหรือเปล่า
เออ มันยังไงกันนาเนี่ย
ก็เดี๋ยวเก็บเงินเยอะๆแล้วก็จะได้มีไว้เปย์สาวอะไรเงี้ย
เออ
มันต้องเยอะแค่ไหนคะเนี่ย
ชี้ไปทางไหนฮะ
อย่าเล่นกับระบบนะคะ
มันต้องเก็บเยอะแค่ไหนเอาถึงจะยอมแบบ
เออ
ไม่ได้เร่งครับไม่ได้เร่งครับผมก็ความจริงเราก็ไม่ได้ปิดหรอกครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้เจอคนที่มันโอเคแล้วเราก็โอเคเราก็ยินดีที่จะคุยด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คนเยอะเต็มร้านก๋วยเตี๋ยวครับไม่มีเวลาคุยกับสาวเลยใช่ครับ
แบบไหนถึงมันจะโดนสเปคโดนใจเราคะมาเป็นลูกมือในการลวกเส้นได้
เออ
ก็ถ้ามีคนมาช่วยเสิร์ฟมันก็อาจจะโดนใจ
บ้าง
มาเขย่าก๋วยเตี๋ยวข้างข้างเราอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ลวกใจ ลวกก๋วยเตี๋ยว
หม้อมันอยู่ใกล้มากเลยนะครับ
อ๋ออย่างงี้อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าหามาเป็นแบบหุ้นส่วนหัวใจอะไรอย่าง
เออ
อ๋อก็ความจริงก็ไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดครับก็ถ้าแบบเจอใครที่มันคุยกันแล้วคลิกเราก็โอเคครับยินดีฮะ
ตอนนี้หัวใจยังว่างเหรอคะ
ตอนนี้ยังว่างครับยังว่างเลยครับ
ทั้งสี่ห้องเลยไหมคะ
ว่าง4ห้องเลยฮะ
แล้วที่ผ่านมามันมีเข้าตาเราบ้างไหมคะ
เออ
ก็มีน่ารักน่ารักหลายคนครับผม
น่ารักในแบบฉบับของเราเป็นยังไง
<coughs> ฉบับของผมนะฮะก็เป็นคนที่สบายๆ
อ่า
คุยด้วยแล้วแบบเข้าใจโอเคอะไรเงี้ยผมว่าฝั่งเนี้ยอะไรน่ากลัวมาก
ไม่เลยอยากรู้ว่าชอบแบบไหนหมวยขาวหรือว่าชอบแบบคือแบบฝรั่งเข้ม
เออ รับรองวันนี้มิกพูดนะร้านก๋วยเตี๋ยวจะเต็มแบบนั้นเลย
ชอบคมเข้มมีเขาหรือว่า
เอาจริงๆก็ ก็เดี๋ยวนี้สเปคไม่ได้เยอะมากแล้วครับผมเอาเป็นแบบที่คนที่คุยกันแล้วเข้าใจ
อ่า
ให้กำลังใจกันแบบนี้เราก็โอเคแล้วฮะใช่
กดดันไหมคะสัมภาษณ์ทุกรอบก็จะถามถึงเรื่องหัวใจเราทุกรอบเลย
งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบแล้วแหละ ไหนๆก็ไว้คราวแล้วเนาะ
อะไร
วะ อ๋อรีบไปดูธุรกิจก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
เอาฝากร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยเร็วเผื่อใครอยากไปกิน
โอเค ฝากนะครับฝากร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับผมใครที่อยากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะฮะแล้วก็มีอาหารเขาเรียกว่าครบเลยนะครับผมไปได้ครับลงทางด่วนศรีสมานนะครับหรือว่า Google Map ครับบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเจอเลยนะครับผมจะรออยู่ที่ร้านครับ
เอออุ้ยรอที่ร้านได้ไปเลย
ขอท่าลวกก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
เอาหม้อไก่ไหมฮะ
อย่า
โอ้ยอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะเดี๋ยว on air ไม่ได้นะ
เดี๋ยวดราม่า ถามไปแล้วค่ะ
แม่ไม่ฟังเลย จะบ้า อ่ะ พี่มีภาพนี้ก่อนมา
จะบ้า
ใช่ใช่
ดอนเมืองใช่ไหมพี่มิก
สีสมาน
ศรีสมานครับเมืองทองครับเมืองทอง
เมืองทอง
ตรงเมืองทองฮะจริงครับ
เราอ่ะ อ่ะเดี๋ยวตรงกลางเสร็จแล้วฝั่งนี้นะคะอ่ะมองกลางไปก่อนค่ะ นะคะ พี่บุ๊คนะคะ